ซื้อเช้ายันค่ำไทยข่อยอะเพื่อนน่ะ งัวก็ซื้อควายก็ซื้อซื้ออีกแล้วเด้นี่พุ่นเสียโซ่จ่ายเงินแล้วพุ่น ซื้อสะซื้อไส้ซื้อแหลกซื้อลั่น ยายถือโตมากยังว่า ไทยข่อยนี่มันซื้อ บ่ได้ว่าดอกค่ะมันงามมัน นำอย่างเดียวเด้
งามก็ซื้อครับ
ซื้อเช้ายันค่ำแล้วจนตะเว้น
ซื้อเศร้ายังคำครับ
ตะเว้นจนตกดินละบัด
งามก็ซื้อครับ ขี้ไล่ก็ซื้อผมซื้อตั้งแต่หลักร้อยฮอดหลักล้าน
ซื้อได้ทุกราคา
งัวน้อยตัวนี้ ผมให้เพิ่น
เท่าไหร่
หกร้อยครับเพิ่นเจียวน้ำผมพันหนึ่ง
ตัวเนี้ย
ตัวน้อยๆนะครับ
หกร้อยบาทพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยตัวทั้งก้นน่ะ
ตัวน้อยๆนี่
ครับ
หลักร้อยเนี่ยหลักพันขึ้นละวะอีหลี โอ้ หลักร้อยฮอดหลักล้านเว้ยเสื้อ นี่หกร้อยเป็นได
ผมให้หกร้อยนะครับเพิ่นเจียวพันหนึ่ง
งัวแค่ อุ้มขึ้นรถตัวเฮาอะ